ดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูแปลงเกษตรผสมผสานนะคะ ที่ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปลูกสินค้ามีขายตลอดทั้งปี มีทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะออกไปเรื่อยๆ ทั้งปีเลย เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับเจ้าของสวนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อว่าประสงค์ ศรีไว้นะคะ เป็นสวนเกษตรผสมผสานทุกอย่างค่ะ ปลูกเองขายเอง เน้นปลูกเองขายเองจ้ะ อยู่บ้านหนองหว้า ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามนะคะ
มื้อนี้สิให้พี่สงพาเบิ่งว่าในสวนปลูกอีหยังแหน่เนาะค่ะ ก่อนหน้านี้พี่สงเฮ็ดอีหยัง ก่อนสิมาเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานแบบนี้
ก่อนสิเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน ก็เคยเฮ็ดงานกรุงเทพฯมาล่ะค่ะ อันนี้มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านกะคือบ่มีแนวเฮ็ด สิเฮ็ดอีหยังดีน้อบัดนี้
จ้า
บัดนี้พ่อกับแม่เพิ่นก็ปลูกข้าวโพดปลูกผักอยู่แล้ว เพิ่นเห็นบ่ค่อยได้ขาย เฮ็ดแล้วเพิ่นก็แจกพี่แจกน้องกิน
จ้า
เพราะว่าเพิ่นไปขายบ่เป็น เฮาก็เลยลองเอาโฮมมาตั้งข้างทาง มื้อก็น่า มื้อแรกขายได้ 500 ดีใจว่าซั่น
โอ้ย
เอาบักบวบ บักพริก บักเขือ จ้า อย่างนี้เฮาก็ปลูก พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดแต่ใดเห็นไหมคะ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ปันญาติพี่น้องกินธรรมดา
จ้า
ไปเฮ็ดไปทุกอย่าง
เดี๋ยวเฮาเริ่มแปลงแรกเด้ ตอนแรกย่างไปนำคุยไปนำเนาะพี่สงแปลงนี้พี่สงปลูกอีหยัง
จ้า อันนี้มันสิเป็นถนนนั่นล่ะค่ะ แต่แฟนว่าขอข้าวโพดจักหมอพอได้ค่าถมดินนะ
อ๋อ เพิ่นก็เลยปลูกข้าวโพด
จ้า จ้า ให้ได้ค่าขี้ดินคืน
อ๋อ
ปลูกข้าวโพดต้มขายเองค่ะ
ทางนี้เป็นอีหยังพี่
อันนี้ลงบักเขือจ้ะ
อันนี้เฮาเพิ่งปลูกใหม่ๆเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ ปลูกใหม่ๆ ปลูกบักเขือ เริ่มปลูกบักเขือ แปลงนี้จะเป็นบักเขือ พอแต่มันใหญ่แล้ว ไว้แล้วเฮาก็ตัดแต่งกิ่งก็สิยันบักเขือไปตลอดค่ะ
อ๋อ เฮาปลูกบักเขือนี่ เฮาใช้เวลาโดนปานใดมันยังค่อยออกลูกพี่สง
กะกล้าต้นกล้าเดือนหนึ่ง
จ้า
เดือนที่สองก็ออกหมากแล้ว บัดนี้ก็ยิ่งยาวเลยค่ะบัดนี้
มันต้องอยู่กับเฮาเก็บได้ เก็บผลผลิตขายได้โดนปานใดจ้า ประมาณ
โอ้ ถ้าดูแลดีๆก็ 2 ปีบ่หลุดค่ะ
จากแปลงบักเขือเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดคือกัน
เป็นข้าวโพด
แล้วอันนี้เป็นพืชต้นใหญ่บ่เนี่ย
ยืนต้น เฮาปลูกไว้เสริมเวลาเฮาบ่มีแนวขาย จั่งข้าวโพดเฮาบ่ทันออก เฮาก็สิได้ขายบักสีดา
จ้า
ก็สิมีบักทัน บักสีดา บักเขียบ บักส้มโอ กระท้อนก็เริ่มออก ปีนี้ปีที่สาม ปีที่สองได้
พี่สงมีทุกอย่างเลยตัวกันนี่
แม่นค่ะ ปีที่สองได้กินส่วนโต อันนี้ปีที่สามก็เริ่มดก
อ๋อ ต้นอยู่หลังกระท่อมนั่น ต้นนี้
กระท้อนจ้ะ กระท้อนปุยฝ้ายจ้ะ คือให้ว่าลูกค้าอยากได้สินค้าตัวใดเพิ่นก็สิย่างมาหาเบิ่งในสวน เพิ่นอยากได้ไหนเพิ่นก็ขอซื้อเฮาเอง
จ้า
พวกหมากไม้ก็ปลูกไว้จะกินล่ะค่ะ ต้นหมากก็เหลือกิน แต่ลงกระท้อนก็สิมีอยู่สามสี่ต้น กำลังเริ่มออกหมาก
หมากพุทรานี่เป็นพันธุ์อิหยัง
หมากพุทราสามรสจ้ะ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเขาเจ้าก็ถามอยู่แล้วว่าเป็นหยังคือดกแท้ ก็ดกตัว เพราะว่าเฮาพรวนดินใส่ปุ๋ยเอาเฟียงปิด แล้วเฮาก็หดน้ำอยู่บ่เซาแหม ช่วงแล้งว่าหั่นคือ ช่วงฝนบ่ตกนี่คือถากหญ้าเบิดเด้ พรวนดินเอาเฟียงกลบเด้ หดน้ำ
จ้า
หมากมันนี่ดก พืชสำบายที่สุดที่ตั้งแต่ปลูกมานี่คือเฮาบ่ได้ยากนำยานำหยังก็มีหมากสีดา
อ๋อ
หมากสีดาสิบ่ได้ฉีดยาเลย มีแต่ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
ข้อดีของการปลูกบักสีดาพี่สงว่ามันคืออิหยัง
ก็มันดีบ่ได้ยากนำเรื่องยา
แล้วก็มันก็มีลูกตลอดปีแม่นบ่จ้า
แม่น ลูกให้ขายตลอดปี อ๋อ แล้วเป็นสินค้าที่คนบ่เบื่อ
มันมีวิตามินซีสูงเนาะ
เพิ่นแล่นมาจังซี่เพิ่นก็เคยได้กิน เพิ่นก็เก็บให้แหน่จังซี่ เพิ่นก็ถ่า เพิ่นก็รอ
อ๋อ จ้า
แต่ว่ามันก็ทำเงินได้ของมันอยู่หั่นเถาะ
ค่ะ ถัดจากแปลงบักสีดา มาฟังด้านขวามือทางนี้ สุดยอดอีหลี
เป็นจ้ะ เมื่อก่อนช่วงปีใหม่สิเป็นกะหล่ำเด้ค่ะ สองฝากฝั่งทาง
อ๋อ แปลงนี้เป็นกะหล่ำ บริเวณนี้จะเป็นกะหล่ำ
จ้ะ แปลงไงนั่น แปลงข้าวโพดเก่าก็จะเป็นกะหล่ำ มันสิออกช่วงปีใหม่
จ้ะ
เพราะกะหล่ำเขาสิปลูกได้ช่วงเดียว คือออกใส่ปีใหม่
หมุนเวียนตลอดเลยตัวนี้
แม่น เพราะว่าเมื่อก่อนแปลงนั้นมันสิเป็นกะหล่ำ มันออกใส่ปีใหม่ เพราะว่ามันอากาศหนาวดี มันจั่งพอกะหล่ำทางเฮา
จ้า
มันเป็นจั่งซั้น แต่ว่าข้าวโพดนี่ปลูกได้ทุกอากาศ
แสดงว่าข้าวโพดก็ปลูกเบิดปีเลย
ปลูกเบิดปีบ่ได้ว่า
อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวโพดอีหยัง
ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดเหลือง เฮาสิปลูกแซมกันบ่ได้
บักกอสวนพี่สงหลายหลาย มีแต่หน่วยงามๆ เป็นพันธุ์อีหยังเนาะ
มันสิเป็นฮอลแลนด์ลูกผสมจ้ะ เพราะว่าเฮาสิคัดเอาแบบต้นเตี้ยมา
จ้า
4 เดือนก็เป็นลูก 4 เดือนก็เป็นลูก มันสิมีรูปลักษณะหลายรูปแบบ เพราะว่าเฮาเพาะพันธุ์เอง
อ๋อ
มันเพาะพันธุ์เอง อันใด เฮาที่แรกเฮาก็ซื้อซองมา มาเพาะ เพาะแล้วบัดนี้ก็มีต้นแม่ของมันขึ้นมา เฮาก็เอาลูกจากต้นแม่มันมาเพาะ
จ้า
มันก็เลยได้หลายรูปแบบ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งว่ามันหวานดี
แสดงว่ามะละกอพันธุ์นี่ บักกอพันธุ์นี่ ขายเป็นหน่วยสุก คือหน่วยเอาไปตำส้มตำ
หน่วยสุกจ้ะ
อ๋อ
สิเน้นทางสุก เพราะว่าอย่างหนึ่ง เพราะว่าบักหุ่งมันสิใหญ่แต่ละหน่วยเนาะ
จ้า
ถ้าสิปลูกขายตำก็มีคือกันค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ได้เน้นทางนั้น ช่วงมันหันบักหุ่งมันแพง เพราะสิมีหมากขายตำอยู่ประมาณสี่ห้าต้น เพิ่นเอาทุกมื้อ บักหุ่งมันก็ใหญ่นำบ่ทัน แล้วเฮาก็คิดว่ามันบ่คุ้มค่าเด้ เพราะว่าหยัง บักหุ่งนี่ เพราะว่ามันสิใหญ่เอา เว้าซื่อๆซะ
จ้า
คันบ่หลายอีหลีมันบ่ได้เด้ ก็ส่วนมากสิกินสุก กินสุกก็ตีไปเลย เอาต้นหน่วยละ 20 บาทนี่
อ๋อ
ต้นหนึ่งมีจักหน่วย เฮาก็
เอา พี่สงขายหน่วยละ 20 บาทเด้
แม่น
จ้ะ แล้วอันนี้เป็นแปลงบักเขือที่มันใหญ่แล้วเห็นบ่
แม่นค่ะ
อันนี้อายุที่ปลูกมาเนี่ยประมาณจักเดือนแล้วพี่สง
ก็ปลูกแต่ก่อนปีใหม่พุ้นไหมค่ะ ปลูกประมาณเดือนตุลา คิดว่าแต่ตุลาจะไป หลังฝนสิเซามาก็ขายแต่ปีใหม่มา มาเรื่อยๆ แต่ว่าบักเขือนี่ได้ทุกราคา ได้ทั้งถูกทั้งแพง แล้วแต่โอกาส แล้วก็จังหวะมัน
จ้า
แต่ว่าบ่ถิ่ม คือบักเขือนี่ ยืนแปลงอยู่นี่บ่ถิ่มบักเขือ เพราะว่ามันสิถูกสิแพงมันก็ได้ตลอดนะ
ก็ได้ก็ขายได้เนาะ
แม่น
อ๋อ
มันก็ได้ตลอด บางช่วงที่คนปลูกได้มันก็ถูก แต่บางเทื่อคนเซาปลูกมันก็แพง
จ้ะ แล้วก็
โรคลงเขาเจ้าบ่ฮู้จักวิธีแก้ เขาเจ้าก็บ่ได้ ก็เป็นโอกาสของเฮาจังซี้นะ
อ๋อ
ของเฮาสิไปเน้นตัดใบแต่งใบ มันเลยเฮ็ดให้ต้นมะเขือสูง พวกนี้สิเป็นกล้วยหอมทองจ้ะ
อ๋อ
กล้วยหอมทองเราเอามาลง
โอ้ มีครบทุกอย่างอีหลีพี่ ถึงในความคิดมากเลย ว่าปลูกอีหยังคือได้สวยมากอะ กล้วยหอมทองแพงบ่ เวลาเฮาขาย
หวีละ 50 บ่หลุดจ้ะ ก็แล้วแต่หวีน้อยหวีใหญ่มัน เป็นกล้วยหอมทอง
แต่เบิดสวนนี่มีแต่หอมทองหมดเลยแม่นบ่
หอมทองก็มีจ้า อันนี้สิเป็นพันธุ์หอม สิว่าหอมเขียวก็บ่แม่น รอเบิ่งจนว่ามัน
มันสุกเขียวหรือสุกเหลืองตัวนี้
อันนี้ก็สุกเหลืองคือกัน แต่ว่าบ่แม่นหอมทอง
อ๋อ
เหลืองก็บ่เหลืองคือหอมทองแหม เหลืองอ่อยมอย
จ้า
อันสุกเขียวนั่นก็สิตั้งหากพุ้นอยู่เทิงสวนยาย
โอ้ ดูมันแตกหน่อ
บัดนี้ยามนั้นเขาก็ขุดหน่อมันขายสามหน่อ 100 ลูกค้าก็มาเรื่อย
ขายอีก
แม่นค่ะ
สุดยอดเลย
เขามาเห็นเขาสั่งหน่อสามหน่อ 100 ก็ขุดขายเขา อันนี้คือนี่แก่เต็มที่แล้วนี่เตรียมสิตัดแล้ว ตัดแล้วบัดนี้ก็ได้ขุดหน่อไปขยายเด้
ป๊าด ก็ขายได้หลายหวีตัวนี้
อันนี้เขาตีซะว่า 50 บาทย่านกันเด้นี่ มันมีจักหวีบัดนี้เฮาไล่ไปโลด เคียหนึ่งมันสิตกอยู่เงิน 300-400 300 มันสิเป็นจังซั่นล่ะ
แม่
อันนี้สิเป็นบักเขียบ บักเขียบนี่ ช่วงนี้เขาเจ้าก็สิปล่อย เขาเจ้าสิบ่หัวซ่านบ่ เจ้าของก็เห็นมันจับหมาก จักหน่อยก็สิเริ่มพากันกวาดออก ปุ๋ยใส่ พรวนดิน ตามเหง้า
อ๋อ ต้นใหญ่แล้วจังซี่ก็ต้องพรวนดินอีหยังคือกันแม่นบ่ อ๋อ
เฮาย่องพอให้ดินมัน หน้าดินมันแน่ เฮาก็ปุ๋ยใส่
จ้า
เพราะว่าหมากเขียบมัน ถ้ามันหมากดก มันก็ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่ปุ๋ยมันก็สิหน่วยใหญ่ ก็สิจับดี แต่เขาเจ้าปลูกตามกันเนี่ย เขาเจ้าก็บ่ได้ดูแลหยัง มันก็ได้กินส่ำนั่นล่ะ ของเฮา เฮาสิเฮ็ดไว้ถ้าขาย ว่าง่ายซะ
จ้า เพราะเขาดูแลมันดี ผลผลิตเฮาก็ดี
แม่น
งามกว่าของคนอื่น
เฮาดูแลมันดี ผลผลิตมันก็ดีตามมาคือกันนั่นล่ะ
อ๋อ
นี่ ผู้ลางคนปลูกแล้วเพิ่นก็สิบ่ค่อยหัวซาดอก แต่ว่าของเฮาก็
ป๊าด บักเขียบแม่
ก็สิแถวไปนี่นะ
แสดงว่าปี
ปีกายนี่ขายอยู่เบิดปี บักเขียบเพราะเขาสิออกสองรุ่น ของคนไทบ้านเพิ่นสิได้แค่หุ่นเดียว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ดูแล
จ้า
ยามนั้นถ้าเกิดว่าแล้งๆ จังซี้ เราก็สิพรวนดินถากหญ้าไว้แม่นบ่ล่ะ ฝนตกมาจังหน่อยพอลอยมันมีดอกแล้วเขาก็เริ่ม ยามนั้นก็หดมันไปนำ คันฝนบ่ตกอะ คือมันจับดอกจังซี้แล้วก็หดน้ำให้มันนำจังซี้นะ อาทิตย์หนึ่งแต่ฝนบ่ตกมันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ เขาก็หดน้ำให้มันนำคือเก่า
จ้า
มันก็จับหมากให้ว่าออกก่อนหมู่
เนี่ย ทางนั้นมันเป็นหน่วยแล้วแหม ทางนี้เป็นดอก แสดงว่าเวลาสุกมันก็สุกบ่พร้อมกัน มันก็ดี
สุกบ่พร้อมกันค่ะ เฮาสิตะเวนเข้ามาแต่ละมื้อนี่ เฮาสิเก็บเข่งแต่ใดมื้อใดตาตีไป จ้า วางหั่น บางร้านก็ได้เรื่อยๆ ได้ทุกมื้อ มีทุกมื้อ หาเสียเขาเจ้าก็สั่งในเฟซ เอาไปส่งเพิ่น แต่ว่าปลูกบักหุ่งอยู่นี่คือว่าเหลือง บัดตุข่อยปลูกคือเหลืองเพิ่นน่ะ
พี่สงเป็นตาสะออนบ่ ต้นน้อยๆ แต่ว่าลูกเต็มต้นแหม
จั่งว่าแฟนว่า ระหว่างว่าเฮาสิปลูกพืชหมุนเวียนไปจั่งซี้กับปลูกบักหุ่ง เฮาก็ดูแลมันแค่นิดๆหน่อยๆ บัดนี้เฮามาอ่านใส่เบิ่งบักหุ่งต้นหนึ่งมีจักหน่วย หน่วยละ 20 บาท มันก็ปลูกหลายเฮาก็สิบ่ได้หลายอยู่ติ ก็เลยว่าบัดนี้เราลงปลูกอีกแล้ว จั่งไปเบิ่งกล้วยน้ำว้าตินี่
อ๋อ ไอ้ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้า ฝั่งพุ้นเป็นกล้วยหอมทอง
แม่นจ้ะ
สุดยอดมากเลยนี่ เบิ่งตัวเบิ่งหวีเนี่ย
เจ้าก็เบิ่งปีมัน
ปาด
ก็สิเป็นปลูกกล้วย เพราะว่าพื้นดินมันสิบ่เท่ากัน เพราะว่าเฮาเอาดินเข้าอยู่บ่เซา ถ้าดินตรงใดบ่ดี เราสิปรับเปลี่ยน หม่องใดน้ำโฮง หม่องใดดินมันบ่ผ่าน คือหดแล้วมันบ่เอาน้ำ
จ้า
มันบ่เข้าน้ำจั่งซี้ เราก็เปลี่ยน เอา
เปลี่ยนแบบใด
เปลี่ยนคือจั่งฮอดเวลาหน้าแล้งเราสิซื้อดินมาถมใหม่
อ๋อ ถมใหม่ เหรอ
อันนั้นหัวกะถมปีนี้นี่นี่ เราสิมีแก่ดินอยู่บ่เซา เพิ่นขุดสาแก่ดิน คือลอกหน้านา เฮาก็สิไปเบิ่งว่าหม่องใดดินเฮาพอสิเอาได้ เฮาก็เอา
อ๋อไอเดียดีแท้
บ่แม่นว่า เอาดินมาให้ เอาอันใดก็ได้ บ่แม่นเด้
จ้า
เฮาต้องไปเบิ่งหม่องเขาจกซะเกิน ว่าดินมันสมควรสิปลูกกับต้นไม้เฮาบ่
เหรอ
ให้ว่าเลือกดินมันเถาะ
แล้วเฮาเลือกดินแบบใดพี่สงจั่งค่อยสิได้เอามาปลูกสวยจั่งซี้
ดินนี่ต้องเป็นดินหนานา ดินเขาลอกกันนาใหม่ แต่ดินขุดสามันก็เป็นดินสันล่าง เป็นขี้ดินเหนียว มันก็บ่มี
เอาหน้าด้านบน
เออ แล้วก็สิส่วนมากว่าสิเป็นดินลอกหนานา
จ้า โอ้
แต่ดินขุดสาสิเราก็บ่เอา นั่นข้างๆกันมันขุดสา ขนาดอยู่ไกลแล้วยังบ่เอา เพราะว่าหยังมันเป็นดินบ่มีสารอาหาร มันอยู่ล่างอยู่ลึกคักแล้วมันเถาะ
ค่ะ
เป็นขี้หินเอา
แปลงนี้พี่สงสิเริ่มปลูกอีหยังนี่
อันนี้สิเป็นบักหุ่งจ้ะ
บักหุ่งพันธุ์ใดจ้ะ
บักหุ่งฮอลแลนด์จ้ะ ฮอลแลนด์ตัวนี้คือซื้อของแท้มาเลย เอาซื้อของแท้ ซื้อในมันมาเพาะเอาเอง แต่ว่าปลูกบักหุ่งเนี่ย ถ้าลองเบิ่งระหว่างปลูกต้นที่เขาเฮ็ดใส่ถุงใหญ่ๆแล้วกับต้นแบบนี้ แบบนี้สิงามไวกว่า
จ้า
เพราะว่าอยู่ถนนนั่นคือใส่ต้นน้อยแบบนี้เด้
ค่ะ
เพราะว่ามันติดปุ๊บ ฮากมันสิเดินไปเลย มันสิใหญ่งามไว
จ้า
เฮาสิไปซื้อเป็นถุงละ 10 บาทที่เฮาเพาะไว้น่ะ
จ้า
ขายดินั่น
อ๋อ
จั่งซั้นมันสิอยากติดช้า ดีบ่ดีก็เลี้ยงก่อน ถ้าฝนตกมาแฮงแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าจั่งซี้มันก็สิติดไว ตรงนี้ก็สิเป็นบักหุ่ง หม่องแปลงนี่ก็สิเป็นข้าวโพด
อ๋อ แล้วสับวางกัน
แล้วก็สิปลูกข้าวโพดแซม
จ้า
ก็ได้ต้มขาย
พี่สงพอสิบอกได้บ่ว่าวิธีการปลูกบักหุ่งอันนี้ปลูก เพิ่นปลูกจั่งใด เฮ็ดจั่งใดแหน่
ลาวสิเฮ็ดบ่คือผู้ใดดอก ลาวสิไปหาปวก
ฮะ
ปวก
ปลวกแบบ
ปลวก
ปลวกแบบใดพี่สง
ปลวกที่อยู่นำป่านำโคกน่ะ ก้อนปลวกน่ะ
จ้า
อยู่หน้าฮ้านก็มีอยู่ดอก จั่งไปเบิ่ง
จ้า
แล้วสิมาทุบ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 ให้ละเอียด เอามาฮองก้นหลุม
ค่ะ
ฮองก้นหลุมแล้วเราก็จั่งเอาต้นบักหุ่งปลูก เพราะว่าดินปลวกมันสิเฮ็ดให้มันถืกกันกับต้นบักหุ่ง บักหุ่ง บักพริกปลูกก็งาม
เหรอ
เราสิเอาดินปลวกมาฮองก้นหลุมซะก่อน วิธีเราเฮ็ด เมื่อวานเราก็ไปหาได้มา เราก็ได้มาก้อนหนึ่ง แล้วก็เอามาทุบ ก็หัวก็ได้เริ่มปลูกนี่อีก
แล้วเพิ่นต้องใส่ปุ๋ยคอกนำบ่พี่สง เวลาปลูกหม่องนี้ ปลูกบักหุ่ง
ใส่อยู่ค่ะ ใส่คือกัน อ๋อ แต่ว่าที่แรกๆ บ่ทันได้ใส่เด้ อันนี้ เพราะว่าพืชมันน้อยอยู่ มันเปื่อยง่ายนี่
อันนี้แล้ว
อันนี้เราใส่ปลวกก่อน
ใส่แต่ปลวกแล้วก็เอาต้นลงปลูกเลย
แม่น แล้วก็ใส่ดินปลวกฮองก้นแล้วเอาต้นลงปลูก
อ่ะ แล้ว
เราสิคลุกเคล้าใส่กัน เอาอันต้นลงปลูก
จ้า แล้วเพิ่นเปียงค่อยเอาฟางมาคลุมแบบนี้
คลุมคือบ่ให้หน้าดินมันแห้ง คือเลี้ยงให้มันใหญ่ซะก่อน เลี้ยงใส่อัน คือเฟียงนี่ปกคลุมไว้บ่ให้หน้าดินมันแห้ง ให้มันชุ่มชื้นตลอดเวลา
พอมันใหญ่ขึ้นมา เราบำรุงต้นมันจั่งใดพี่สง
ปุ๋ยไอ้คอก
อ๋อ มันนี่ก็เอาขี้งัวมาใส่เลย บัดตานี้
ขี้งัวโห้ยข้างๆ รอบ กับปุ๋ยใส่นิดหน่อย แต่ว่าไกลเด้ ใส่ไกลเด้ ว่าใส่ไกลบ่ได้กับบักหุ่ง บักหุ่งสิบ่เป็นถืกกันกับพวกเข้มๆ ปุ๋ยเคมี แต่ใส่ไกลก็เข้มตาย แต่ว่าผู้บ่รู้จักจังหวะกะเฮ็ดบ่ได้ เลี้ยงหื้อเฮือน
พี่สงเฮ็ดมาตอนนี้ 11 ปีแล้ว ที่เฮ็ดแบบเทิงไอ้พืชล้มลุกแม่นบ่เขาเอิ้น แม่น จ้ะ ปลูกระยะสั้น ระยะยาว ตอนเนี้ยข้อดีของการเฮ็ดสวนแบบนี้
ข้อดีคือหยังบ่ติ จั่งเฮาบ่มีแนวขาย จั่งพืชระยะสั้นเฮาเบิด เฮาก็สามารถเอาดึงตัวนี้มาขายแทนได้
ค่ะ
คือเว้าง่ายๆ ให้มันมีสินค้าวางฮ้านตลอด
จ้า
ก็ได้มีรายได้ตลอดจั่งซี้แหม
อ๋อ
ก็พยายามว่าให้มันมีพืชยืนต้นกับพืชล้มลุกไว้ให้มันได้หมุนเวียนกัน อย่างเฮาบ่ได้ขายข้าวโพด เฮาก็ได้ขายบักทัน บักสีดา บักผลไม้ไปจั่งซี้น่ะ กำลังลงผลไม้เสริมขึ้น
จ้า
ให้มันมีรายได้ตลอด มันมีทุกอย่าง ว่าง่ายซะ
อ๋อ ถ้าเปรียบเทียบกับที่พี่สงเคยเฮ็ดงานประจำ เฮ็ดงานโรงงาน แล้วมาอยู่จั่งซี้ ชีวิตมันต่างกันจั่งใด
ต่าง
ต่างแบบใด
ชีวิตโรงงาน
<laughs>
สิ้นเดือนมาก็เบิด
จ้า
แถมเป็นหนี้อีก เงินบ่พอใช้ คันมาอยู่นี่เฮาบ่ได้คิดเรื่องยากเรื่องว่าเงินพอใช้หรือบ่พอใช้ แล้วก็บ่เคยมีเงินเก็บ มาอยู่บ้านมีเงินเก็บ
เหรอ
มันแตกต่างกันหม่องนี้ล่ะ เฮ้ย ก็แปลกดีเด้เนาะ มีเงินเดือนออกมาเทื่อละ 20,000 30,000 ก็บ่ยั่ง
จ้า
แต่เป็นหยังคือบ่ยั่ง เพราะว่าเฮายืมมากินก่อนแล้วมันสิยั่งได้จั่งใด <laughs> เฮาเอาเงินอนาคตมาใส่แล้วสิ้นเดือนมาเขาก็หักเอาไปใช้หนี้เขาแม่นบ่ล่ะ
จ้า
แล้วก็บ่ได้ไปหยัง มีแต่สังสรรค์กันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็มีแต่ส่ำนั้นแหล้ว อันนี้เฮาบ่ได้อิหยังแหม เฮาก็อยู่กับสวนเฮา เมื่อยเฮาก็เซา บ่ได้มีเจ้านายมาบังคับว่าต้องเฮ็ดต้องนั่นนะ
จ้า
อันใดมันสิดีเฮาก็เฮ็ดเอาแม่นบ่ล่ะ ลองผิดลองถูก ก็อยากปลูกอันนั้นอยากนี่ อยาก โอ๊ย มื้อนี้เมื่อย บ่อยากพรวนดินกะหาแนวใหม่เฮ็ดไป มันก็มีความสุขอีกแบบ
ปัญหาที่เจอในการเฮ็ดสวนเกษตรมันคืออิหยังพี่สงที่
ให้มันท้อว่าติ จ้ะ มีปัญหาหยังว่าติ คือเวลาเฮาผลผลิตออกแล้ว มันบ่มีผู้มารับ
จ้ะ
มันบ่มีผู้มาซื้อเฮา
ค่ะ
นั่นล่ะที่เฮ็ดให้ซุมเฮ็ดเกษตรมันท้อ เพราะว่าหยัง มันก็หนึ่งก็โควิด เทิงถ้าผลผลิตมันหลายมันก็ถูก
จ้ะ
คนก็อยากเฮ็ดคือกันแม่นเนาะ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดคือกันแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าเฮาสิได้เปรียบหม่องช่วงเวลาเพิ่นลงนา สิเป็นโอกาสทองของเฮา แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็พยุงโตไป ก็คือเน้นว่าเฮ็ดน้อยๆ เฮ็ดน้อยลง จากเมื่อก่อนเฮ็ดเป็นไร่ เฮ็ดเป็นสองงาน ก็เฮ็ดเป็นเทื่อละ 12 แถว เฮ็ดน้อยลง ให้ว่ามื้อละ ต้มมื้อละหม้อนี่คือมื้อละ 40 ถุง 50 ถุงนี่คือต้องให้มันเบิด คือเบิดอยู่แล้วล่ะหม้อหนึ่งอะ เบิดอยู่แล้ว 40 50 ถุงเนี่ย
แต่ว่าสังเกตคือของสวนพี่สงเนี่ยสิวางแผนในการออกผลผลิตให้มันแตกต่างจากคนอื่นแม่นบ่จ๊ะ
แม่นจ้ะ
มันก็เลยเฮ็ดให้ขายได้ต่อเนื่อง
สิเน้นให้ฉีกออกจากผู้อื่น
อ๋อ
ฉีกออกจากผู้อื่น จั่งตอนช่วงบ่หันเนาะ มะเขือเทศมันแพง
จ้า
โลละ 50 เออ เขาก็ว่าตั้งใจไว้ว่า ก็ได้ขายนำเขาแค่แปลงนั้นเงิน 3,000 4,000 พุ้นเด้น่ะแปลงเดียวน้อยๆ
จ้า
ที่อยู่ป่ากล้วยน่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าโลละ 50 บาทช่วงนั้น พยายามจำเดือนไว้ว่าเดือนนี้สินค้าตัวนี้ราคาแพง
อ๋อ
อันใดแพง อันใดถูก เฮาก็คิดไว้ แล้วเฮาก็ลงมือก่อนหมู่ ลงมือก่อนหมู่ พยายามหม่องใดมันต่ำมันสูง เฮาก็ถมขึ้น เฮ็ดให้มันหนีน้ำ หรืออาจสิจั่งกล้ากะหล่ำบางหัน ปลูกกะหล่ำบางหัน ฝนมันเล็ง
จ้า
ถ้าผู้ใดหนีฝนได้ก็คือนั่น พี่ก็เอาสังกะสีมามุง มุงแล้วยามแดดออกพี่ก็เปิดออก ยามฝนสิตกพี่ก็โจมเข้า
<laughs>
ให้ว่าเฮาต้องเฮ็ดให้มันหนีคนอื่นน่ะ ว่าง่ายซะ
แม่นค่ะ บ่ซั้นออกผลผลิตพร้อมกัน เฮาบ่มีหม่องขายเนาะพี่สง
จั่งออกใหม่ๆ ว่างหัน ถุงละ 170
กะหล่ำนะ
แม่น
อ๋อ
170 แต่กะหล่ำพี่ได้เงิน 30,000
พี่สงมีช่องทางในการขายผลผลิตในสวนแบบใดแน่
พี่สิลงเฟซ
อ๋อ
ผมสมัครลงเฟซ ลงเฟซขาย เพิ่นก็โทรมาสั่ง
จ้า
เฮาก็ไปส่งตามบ้าน มีแผงขายหน้าฮ้านเฮา
อ๋อ ค่ะ
แผงขายหน้าฮ้านนี่ก็ตั้งมาแต่โดน คนที่อยู่ขอนแก่น อยู่ทางใดเขาเจ้าเคยผ่าน เขาเจ้าสิจำเอามาพี้เลยเด้
เพิ่นจำแผงเฮาได้เนาะ
จำได้ ให้ว่าลูกค้าทางไกลก็หลายวันเถาะ มาเออ
ค่ะ
จื่อได้ ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานร้านนี่ แต่ว่าเพิ่นเคยกินแล้ว ฉายาข้าวโพดแซ่บทางโค้ง
อ๋อ
ทางโค้งข้าวโพดแซ่บเพิ่นเอิ้น
จ้า ก็คือขายทางเฟซ ที่ในเฟซนำ แล้วก็มีแผง
แม่น
แผงนี่มีผลได้ผลิตขายหมุนเวียนตลอดปีเลยแม่นบ่พี่
แม่นค่ะ สิมาสิได้กิน
บ่ได้อย่างหนึ่ง
ก็ได้อย่างหนึ่ง ก็ได้อย่างหนึ่ง
อ๋อ
เฮาสิอย่างหนึ่งว่า ถ้าเพิ่นลงมาแล้วเฮาก็ได้ขายโลด จ้า เพิ่นบ่เอาอันหนึ่งมันก็ต้องเอาอันหนึ่ง เพราะว่าของสวนมันสดมันใหม่ มันบ่แม่นของตลาด
ค่ะ
เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ถามหาอันนั้นนี่มีบ่ ออกไป สนใจอยากมาเบิ่งมาสอบถามหยังก็ได้ติดต่อได้ทางเฟซก็ชื่อว่าประสงค์ ศรีไว
ค่ะ
แต่เป็นเบอร์โทรก็ 064 019 8837 ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สงมากๆนะคะ ที่ให้ความรู้ ขอบคุณมากๆนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ